ทางช่องยินดีรับค่าการช่วยเหลือเรื่องค่าดำเนินการผ่านพร้อมเพย์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก หนึ่ง หก สอง สาม หก หก ขอขอบคุณในน้ำใจของทุกท่านมาณที่นี้
สวรรค์เรืองรองตอนที่ สาม ใครถูกใจก็ช่วยติดตามกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องได้อยู่ไปนานๆด้วยนะครับ
พระกุมารกัสสปะทูลกลับว่า หากวันนี้มีพราหมณ์ผู้หนึ่งมีภรรยาสองคนโดยภรรยาคนแรกมีบุตรชายอายุสิบกว่าปีในขณะภรรยาคนที่สองตั้งครรภ์จวนจะคลอดออกมาแล้ว แต่พราหมณ์ผู้นี้ได้ถึงแก่กรรมลงก่อนมานพผู้เป็นบุตรของภรรยาคนแรกจึงเอ่ยขึ้นกับมารดาคนที่สองว่าทรัพย์สมบัติทั้งปวงของบิดาของข้าพเจ้านี้จะตกเป็นของข้าพเจ้าทั้งหมดหาได้มีของสิ่งใดเป็นของท่าน มารดาคนที่สองจึงตอบกลับว่าจงรอก่อนจนเมื่อถึงเวลาที่ฉันคลอดบุตรออกมา ถ้าบุตรของฉันเป็นเพศชายสมบัติเหล่านี้ส่วนหนึ่งย่อมตกเป็นของเขา แต่หากออกมาเป็นเพศหญิงบุตรีผู้นี้ย่อมตกเป็นส่วนหนึ่งในสมบัติของเจ้าอันหนึ่งเรื่องในลักษณะนี้เป็นวัฒนธรรมเกี่ยวกับการจัดการมรดกของพวกพราหมณ์ในอินเดียผู้หญิงจะไม่มีสิทธิ์อันใดเลย ในทรัพย์สมบัติของผู้เป็นบิดามีแต่เพียงทายาทฝ่ายชายเท่านั้นที่จะจัดแบ่งให้นอกจากนี้ทายาทผู้เป็นฝ่ายหญิงก็ยังตกอยู่ในฐานะเพียงผู้ถูกใช้สอยเท่านั้นเองอีกด้วยหลังจากที่มานพน้อยผู้นั้นได้ฟังคำกล่าวของมารดาคนที่สองเช่นนี้แล้วก็ยังคงที่จะกล่าวยืนยันคำเดิมอยู่อย่างนั้น จนมารดาคนที่สองอดทนรนไม่ไหว จึงถือมีดเข้าไปในห้องแล้วกระทำการผ่าท้องตัวเองเพื่อที่จะได้ดูว่าบุตรของตัวเองนั้นเป็นเพศชายหรือเพศหญิง ท้ายที่สุดนางก็ได้สิ้นชีพไปในท้ายที่สุด นี่ถือเป็นการทำลายชีวิตของตนเองทำลายเด็กในครรภ์และทำลายทรัพย์สมบัติ เนื่องด้วยที่นางเป็นผู้โง่เขลา เป็นผู้ที่แสวงหาทรัพย์โดยปราศจากการใช้ปัญญา ท้ายที่สุดจึงพานพบแต่กับความพินาศ แต่หากมารดาคนที่สองนี้เป็นผู้มีศีลมีธรรมเป็นอันดีย่อมหาได้กระทำเช่นนี้ย่อมไม่ชิงสุขก่อนหาม ย่อมรอจนกว่าจะพบกับความสุข สมณพราหมณ์เหล่านี้มีชีวิต อยู่นานเพียงใดย่อมยังประโยชน์ให้ผู้อื่นได้ร่วมสะสมบุญเช่นนั้นสำหรับพระองค์เองก็ปฏิบัติกิจกรรมต่างๆเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขของประชาชนเป็นอันมากเปรียบได้กับหญิงรักษาครรภ์จนครบเวลาฉันนั้นแม้จะได้ฟังดังนี้แล้ว พระเจ้าปายาสิก็ยังไม่ทรงเชื่อ ยังทรงคัดค้านต่อไป จนในท้ายที่สุดพระเจ้าปยาสิทรงยอมจำนนต่อพระกุมารกัสสปเถรผู้มีความฉลาดมีปัญญาในการโต้ตอบปัญหาโดยใช้การยกเรื่องราวขึ้นมาเปรียบเทียบ โดยทำให้ผู้ฟังเข้าใจได้อย่างดีจนพระเจ้าปยาสิทรงต้องยอมรับว่าคนเรา เมื่อตายจากไปแล้วจะกลับมาเกิดใหม่จริงนรก สวรรค์มีจริงโอปาติกะมีจริงทำให้พระองค์ทรงหันมานับถือศาสนาพุทธและทรงเป็นหนึ่งในผู้อุปถัมภ์ในพระพุทธศาสนาอีกองค์หนึ่งสำหรับผู้ที่ไม่เชื่อเรื่องบาปบุญเรื่องนรกสวรรค์เรื่องโอปาติกะเป็นต้น เรื่องเหล่านี้มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ปรากฏในอปัณณกสูตร ว่า
ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สมณพราหมณ์บางพวกมีวาทะอย่างนี้ มีทิฏฐิอย่างนี้ว่าหนึ่งทานที่ให้แล้วไม่มีผลสองการบูชาไม่มีผลสามการบวงสรวง ไม่มีผลคือการที่เวลามีแขกมาเยือนบ้านเราเราเลี้ยงอาหารแก่แขกนั้นสี่ผลของกรรมดีกรรมชั่วนั้นไม่มีห้าโลกนี้ไม่มีหรือสัตว์ที่ตายจากโลกอื่น ได้มาเกิดในโลกนี้ไม่มีหกโลกอื่นไม่มีคือสัตว์ที่ตายจากโลกนี้ไปเกิดในโลกอื่นไม่มีเจ็ดมารดาไม่มีบุญคุณแปดบิดาไม่มีบุญคุณเก้าสัตว์ที่เป็นโอปาติกะไม่มีสิบสมณพราหมณ์ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ทราบถึงโลกนี้และโลกอื่นด้วยปัญญาอันยิ่งเองและสามารถทำให้ผู้อื่นรู้ตามด้วยนั้น ไม่มีสมณพราหมณ์ผู้มีวาทะอย่างนี้มีความเห็นอย่างนี้คือมีความเห็นเป็นมิจฉาทิฏฐิ ย่อมจะต้องเบื่อหน่ายในการประพฤติกุศลธรรมสามประการ คือกายสุจริต วจีสุจริต มโนสุจริต แต่จะยึดมั่นในการประพฤติอกุศลกรรมสามประการ คือกายทุจริต วจีทุจริต มโนทุจริตด้วยเพราะเหตุว่าสมณพราหมณ์เหล่านี้ไม่เห็นโทษของอกุศลกรรม และไม่เห็นอานิสงส์ของกุศลกรรมปโลกคือโลกหน้าหรือชาติหน้านั้นมีอยู่ แท้ แท้แต่พวกเขากลับบอกว่าไม่มีความเห็นเหล่านี้เป็น มิจฉาทิฏฐิ
อันหนึ่ง หากจะกล่าวตามหลักพระพุทธศาสนาแล้วผู้ใดก็ตามที่ยังมีกิเลสอยู่เมื่อสิ้นอายุขัยแล้วย่อมจะต้องไปเกิดในภพภูมิต่างๆซึ่งมีกันด้วยทั้งหมด สามสิบเอ็ด ภูมิคือสวรรค์ชั้นกามาพจร หก ภูมิสวรรค์ชั้นพรหมโลกที่มีรูปพรหม สิบหก ภูมิสวรรค์ชั้นพรหมโลกที่เป็นอรูปพรหม สี่ ภูมิ อบายภูมิ สี่ ภูมิคือเกิดเป็นสัตว์นรกเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน เกิดเป็นเปรต เกิดเป็นอสุรกายหรือผีรวมมนุษย์โลกทั้งหมดรวมเป็น สามสิบเอ็ด ภูมิ